มีสื่อมวลชนคนหนึ่ง เขาย้ายจาก Voice TV ไปอยู่ NBT ก็ไปประกาศบอกว่า นโยบาย 99 ปี ไม่ใช่นโยบายขายชาติแต่เป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่เศรษฐาต้องทำเร่งด่วน ก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้ สื่อมวลชนคนเนี้ย เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตอน รัฐบาลก่อน จะทำ 99 ปีเหมือนกันออกมาชี้หน้าขายชาติขายชาติ ใครทำก็ขายชาติขายชาติแต่พอเศรษฐาทำไม่ใช่การขายชาติเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผมไม่อยากเรียกชื่อเขาว่าเป็นสื่อมวลชนไง ประกาศเป็น NBT Soft Power ด้วยการยุบไว้ทีวีเพื่อปิดกระเป๋าเงินที่ตัวเองต้องจ่าย ก็ย้ายคนของตัวเองไปอยู่ NBT เป็นกระเป๋าเงินที่รัฐต้องจ่าย แล้วก็เชียร์รัฐอยู่นั่นแหละ แบบนี้เขาเรียกทุจริตเชิงนโยบายไหม มันก็เข้ามาอีหลอบเดิมทั้งนั้นน่ะ มันก็เข้ามาอีหลอบที่ทักษิณชินวัตรสั่งเศรษฐาทำ มันคล้ายๆกับ ยิ่ง ทักษิณคิดยิ่งลักษณ์ทำ มันไม่ต่างกันเลยภาพลักษณ์ของเศรษฐาทวีสินวันนี้ก็ไม่ต่างจากภาพลักษณ์ของยิ่งลักษณ์ชินวัตรในอดีต คือเป็นนายกหุ่นเชิดรอเขาเชิดรอเขาสั่งเหลืออย่างเดียวที่เศรษฐายังไม่พูดคือจังหวัดหาดใหญ่ กับถนนคอนกรีด นอกนั้นเหมือนยิ่งลักษณ์ชินวัตรหมดเลย นี่ถ้าเศรษฐาพูดจังหวัดหาดใหญ่ขึ้นมาทันทีทันใดนะเหมือน 100% เพราะคุณไม่มีความคิดเป็นของตัวเองพอไม่มีความคิดของตัวเองเนี่ยมันบริหารไม่ได้ไง มันสร้างอำนาจไม่ได้มันสร้างบารมีไม่ได้มันตัดสินใจข้อราชการไม่ได้ทำได้อย่างเดียวคือเดินทางไปรับทราบปัญหาทุกจังหวัดทุกจังหวัดความหมายก็คือว่าเป็นหนังหน้าไฟเหมือนการหาเสียงอ่ะ นายกลงไปจังหวัดไหนหัวคะแนนเขาก็ภูมิใจไง แล้วเขาเลือกไปจังหวัดที่เขามีสสมีหัวคะแนนเป็นตัวตั้งเป็นตัวหลักในแต่ละจังหวัดความหมายคือไปกระชับอำนาจบ้านใหญ่ นอกเหนือจากทักษิณไปแล้วก็ให้เศรษฐาในฐานะนายกรัฐมนตรีเดินทางไป เชียงรายก็หัวคะแนนเพื่อไทยทั้งนั้น ทักษิณไปสุรินทร์ก็เพื่อไทย ไปรองรับหัวคะแนนเพื่อไทยดังนั้นเนี่ยมันเหมือนการสร้างนโยบายหาเสียง เศรษฐาทวีสินเป็นได้ตอนนี้คือการหาเสียงทางการเมืองไม่ใช่เป็นนายกรัฐมนตรีในการแก้ปัญหาประเทศ เป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อหาเสียงให้กับพรรคเพื่อไทย เพราะคิดว่า อาจจะประเมินว่าอีกไม่นานสงสัยจะถูกยุบสภา เพราะมีโอกาสเป็นอย่างยิ่ง เกิดศาลรัฐธรรมนูญวิจัยตามข้อกฎหมายเนี่ยเศรษฐาหลุดเนี่ย เชื่อหรือว่าเศรษฐาจะไปคนเดียว เผลอๆเศรษฐาอาจจะยุบสภาก็ได้นะ คือถ้าไปคนเดียวเนี่ยใครจะมาเป็นอ่ะ วินาทีนี้ก็ต้องเสร็จอนุทินอ่ะเสร็จเสี่ยหนูอ่ะ วินาทีนี้นะไม่ใช่บอกว่าเชียร์อนุทินนะแต่วินาทีนี้สปอตไลท์มันส่องไปที่อนุทินชาญวีรกูลคิดเหรอว่า เศรษฐาจะยอมเคยจำคำพูดของเศรษฐาได้ไหม ผมเดินทางหาเสียงมา60วันกระทรวงดีๆกูไม่ให้แม่งมันหรอก จำได้ไหม สุดท้ายให้กระทรวงมหาดไทยเสี่ยหนูไป เผลอๆรอบนี้ไม่ใช่แค่กระทรวงมหาดไทยอ่ะเผลอๆตำแหน่งนายกก็ต้องให้เสี่ยหนูไปด้วยอ่ะดูแล้ว60วันที่เดินทางหาเสียงอ่ะ ดังนั้นเนี่ยหลายคนก็ฟันธงวิเคราะห์ไปแนวทางเดียวกันมีโอกาสเป็นไปได้เพราะสิ่งที่เศรษฐาเดินทางลงพื้นที่บ่อยๆมันเหมือนเอาตำแหน่งนายกไปหาเสียง ไปก็ไปในตำแหน่งนายก ไปก็ไปเครื่องหลวงใช้เงินหลวงไปบารมีที่ได้ก็คือพรรคเพื่อไทยอ่ะ สิ่งที่ได้ก็คือนายกเพื่อไทยลงพื้นที่ เพราะอะไร เพราะแนวโน้มการเดินทางไปของรัฐบาลมันมีปมที่ต้องสะดุดตรงที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยภายในเดือนกันยายนนี้ เขาถึงบอกว่าสิงหาจะเป็นสิงหาเดือดนี่เดือดอีกแล้ว เดือดมาทุกเดือนเลย เดือนที่แล้วก็บอกเดือนกรกฎาศาลท่านก็เลื่อนให้ไปอีก เลื่อนไปแล้วเลื่อนไปอีกแต่วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญพูดชัดเจนแล้วว่า ก่อนเดือนกันยายน2คดีใหญ่ที่สังคมจับตามองอย่างคดียุบพรรคก้าวไกลและคดีเศรษฐาทวีสินต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่เนี่ยต้องเสร็จก่อนเดือนกันยายน ดังนั้นเนี่ย นับดูแล้ววันนี้162 63วัน บวกไปอีก40วันก็เป็น200กว่าวัน เนี่ยอย่างน้อยก็เราก็ทำลายสถิติพันธมิตร193วันในการชุมนุม ก็200กว่าวันนะบวกไปแล้วแต่ไม่ได้บอกว่า พอเศรษฐามีอุบัติเหตุทางการเมืองเราจะยุติชุมนุมนะยังก่อนนะ ภารกิจเราไม่ใช่มาไล่เศรษฐา ภารกิจเรายังมีหลายเรื่องที่ต้องติดตามปปช.ก็ค้างอยู่ 2-3 เรื่องศาลรัฐธรรมนูญก็มีค้างแต่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเดือนกันยาต้องตัดสินแล้วต้องรีบร้อนแล้ว เรื่องในสภาก็ยังต้องค้างเรื่องนิรโทษกรรมนี่เรื่องใหญ่ นิรโทษกรรมทั้ง3ประเด็นวันนี้หลายพรรคก็ออกมาแสดงจุดยืน เห็นด้วยกับประเด็นที่เราเสนอทั้ง3ประเด็นว่าไม่ควรนิรโทษกรรมใน3ประเด็นนี้ รวมทั้งพรบ99 ปี รวมทั้งพรบคาสิโน ดังนั้นเนี่ย ภารกิจของเรา1 2 3 4ที่ไล่เลียงมายังเป็นภารกิจที่ต้องติดตามต่อถึงแม้เศรษฐาทวีสินจะมีอุบัติเหตุทางการเมือง นะครับ